Don't lose. Don't lose your way.
เจ้าหญิงแห่งยมโลก เธอสบายดีหรือเปล่าเนี่ย เจ้าหญิงแห่งยมโลก เจ้าหญิง เธอ ฉันแพ้แล้วนะ เฟี้ยว หนีไป ตูมตูม บูบูสายฟ้าเว้ย ฮานัมจนถึงตอนนี้สภาพอากาศที่ผิดปกติในช่วงบ่ายนี้ก็ให้เกิดการเสียชีวิต1ราย และสาบสูญอีก3ราย สำนักงานอุตุนิยมวิทยาออกเครื่องหมายสีแดงโดยดร.อุทร วันนี้อากาศดูแปลกนะ ดูสิ เสียงฟ้าร้องนั่นมันดูน่ากลัวจริงๆ ใช่แล้วช่วงเช้านี่ร้อนชิบหายพอถึงช่วงนี้หนาวและฝนเองก็ตกมากอีกด้วย มันเหมือนกับว่าเป็นจุดจบของโลกยังไงก็ไม่รู้นะ เฮ้ย อย่าดูหนังหรือนิยายมากเกินไปเลย โอเคหรือเปล่า มันไม่น่าขนลุกอย่างนั้นหรอกนะ ฮ่า หนีแล้วหนีแล้วน่ากลัวมากเลย นี่นานแค่ไหนแล้วเนี่ยที่ฉันหลับไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะ ฮะ บ้าจริง เชดนั่นนายอยู่ไหนนะ อาจารย์ตื่นแล้วงั้นเหรอ เยี่ยมมาเลย พวกเราอยู่ห่างจากคุณประมาณ 3,000 กิโลเมตรนะ หา 3,000 กิโล นายไปอยู่ทำอะไรที่นั่นนะ แล้วใครคือพวกเรานะ อ๋อ เจ้าหญิงแห่งยมโลก แล้วก็ผมไล่ตามไอ้หนอนเก้าหัวนั่นไปเพื่อไปหยุดมัน แต่มันก็เอาพลังของมันกลับคืนมาได้แล้ว และเจ้าหญิงก็ ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอบอกว่าเธอเป็นหนี้คุณหนึ่งครั้งนะ ดังนั้นเธอจึงจำเป็นต้องแข็งแกร่งเพื่อสู้กับคุณแทน แต่เธอก็ถูกไอ้เจ้าหนอนเก้าหัวทำร้ายจนสาหัสนะครับ ร่างกายของเธอถูกทำร้ายแล้วก็จิตวิญญาณของเธอเองก็จะถูกทำลายเช่นกัน ผมกลัวว่า ฮะ กลัวว่าอะไร ให้เธอรับโทรศัพท์หน่อย โอ้ครับ โห นี่นายเป็นห่วงฉันด้วยงั้นเหรอ นั่นไม่เป็นไรใช่หรือเปล่านะ เธอรับมือไหวไหม อ๋อ นายคิดว่าฉันเป็นใครกัน มันเองก็เป็นเพียงแค่รอยขีดข่วนเล็กน้อยนะ คุณต่างหากละที่ควรรีบหนีไป ได้ยินเสียงฟ้าร้องนั่นใช่หรือเปล่าล่ะ รีบหนีไปซะ ไม่งั้นมันจะสายเกินไป อ่ะฮะ ทำไมกัน ไอ้หนอนเก้าหัวนั่นวางแผนที่จะเอาชนะสายฟ้าสวรรค์เหนือเมืองเจียงหนานนะ และเมืองนี้ก็จะถูกทำลายไป รีบหนีไปซะ หา สายฟ้าสวรรค์ที่เขียนเหมือนในนิยายงั้นเหรอ ถ้าล้มเหลวก็จะกลายเป็นปุ๋ยสินะ ใช่แล้วละ ตาเทพ เปิด มันอยู่ที่ไหนกัน ฮะ เจอแล้ว นี่บ้าไปแล้วหรือไง นี่เขารู้ไหมเนี่ยว่ามีคนอยู่ในเมืองนี้นะเฮ้ย สายฟ้าฟาดที่เกิดจากสายฟ้าสวรรค์นะ จะถล่มเมืองนี้ให้ราบคาบ ข้ามีแผนที่จะนำมันไปสถานที่อื่น นะ ที่ไม่มีคนอยู่นะ และเขาก็จะไม่สามารถเอาชนะสายฟ้าสวรรค์ และสิ่งที่โชคร้ายคือ เขาจะตาย ฉันไม่สามารถช่วยนายได้มากกว่านี้แล้ว นายจำเป็นต้องพึ่งพาตัวเองเท่านั้น ก็ได้ก็ได้ อดทนเอาไว้นะ เดี๋ยวฉันจะไปรักษาเธอแน่เมื่อฉันจัดการมันเสร็จนะ นายไม่ต้องมารักษาฉันก่อนก็ได้ เอาชีวิตรอดให้ได้ก่อน แล้วค่อยคุยเรื่องใหญ่กัน เจ้าหญิงแห่งยมโลกรอก่อนนะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง เจ้านายของฉันนะ จะหาทางรักษาเธอให้ได้แน่นอน เฮ้อ จริงๆแล้วนะ ฉันเองก็รอไม่ไหวแล้ว วิญญาณเดิมของฉันนะได้รับบาดเจ็บสาหัส และตอนนี้ก็จะกลับสู่นรก พ่อของฉันจะเป็นคนรักษาฉันเอง แค่จากไปโดยที่ไม่บอกลาเขา เขาจะได้มีสติในการแก้ปัญหาซึ่งหน้าของเขา นายนั้นประสบความสำเร็จในการเอาชนะอันตรายมามากมายแล้วนะ ฉันแน่ใจมากเลย ว่านายจะสามารถทำมันได้อีกครั้ง ขอให้นายทำมันสำเร็จละกัน ลีโอ ตูม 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 เสียงฟ้าลั่น ฟูฟูฟูม จู่ๆฝนก็หยุดตกอะเชย แล้วเมฆก็หมุนตัว What the heck เฮ้เฮ้ การท้าทายสายฟ้าสวรรค์มันเริ่มขึ้นแล้วงั้นเหรอ โตม โตม เปียง เปียง ปังปัง โตม โตม ตึกพังเลย อ๋อเชย รุนแรงขนาดนั้นเลยงั้นเหรอเนี่ย โตม ปิ้วปิ้ว อ้า ตูม ตึกแหว่ง ตูม กลายร่าง เฮ้ย นี่มันตัวเชี่ยอะไรกันเนี่ย กิโดล่าหรือว่าไฮดรากันแน่เนี่ย
私の名は吉良吉影、年齢33歳。自宅は杜王町北東部の別荘地帯にあり、結婚はしていない。仕事は亀有チェーン店の会社員で、毎日遅くとも夜8時までには帰宅する。タバコは吸わない。酒はたしなむ程度。夜11時には床につき、必ず8時間は睡眠をとるようにしている。寝る前に温かいミルクを飲み、20分ほどのストレッチで体をほぐしてから床につくと、ほとんど朝まで熟睡さ。